เป็นจังได๋อีหล่ามื้อนั้นหลังจากที่ว่าไล่ไปหาทางบ่เตียงเพิ่น
ก็ดีใจหั้นแหละได้เห็นหน้าเลาแหละ
<laughs> เออ
เพิ่นก็มาหาแล้ว
เอาเพิ่นมาหาแล้วบ่นี่น่ะ
โดย มาหาแล้วเทื่อหนึ่ง
อ๋อบ่เตียงเพิ่นมาหาเทื่อนึงแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ จะเป็นช่องหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงบรรยากาศตอนค่ำๆยามแลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ โอ้ เอ้าเนาะ
เพิ่นถาม
ทักทายกันพลึกล็อกกันนี่เนาะ
จอยบ่เคยมาบ่จ๊ะ
บ่เคยมาอีดีได
บ่
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้พอแล้วซะ
เป็นครั้งแรกที่ว่าเข้ามานี่เพิ่นบ่คุ้นหน้าแต่เบิ่งเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอากราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวแสนบ้านเฮา อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบกันมื้อนี้ก็อยู่ ที่เฮือนของ น้องนุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะน้องนุ่นที่ว่า เข้าเมื่อถามเฮือนบ่เตียง ฮอดเฮือนบ่แสนมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ตามเพิ่นเข้ามามื้อนี้เฮามาตามเฮือนเพิ่นมื้อนี้
แม่นมื้อนั้น
<laughs> เมื่อก่อนเพิ่นตามเฮือนบ่เตียงเนาะ
บ่เตียงเนาะ
<coughs> มื้อนี้เป็นพายทางบ่แสนตามหาเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะมีโอกาสได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยการเดินทางมาแต่ บ้านของแม่ตู้พันธุ์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าทางนี่ทางผ่านเมื่อพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ แวะเข้ามานี่ก็แม่น เฮือนน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ใกล้บ่ไกลเลยพี่น้องประมาณ100เนาะ100กว่าเมตรเนาะ
100 กว่าเมตร
100 ปลายๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จากทางจากถนนใหญ่มาเนาะ
จากถนนใหญ่มานี่ประมาณ100กว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย140-50นี่แหละเนาะ
บ่ได้ก็
พี่น้องเอ้ย
ทางบ่แสนมันก็บ่เคยมามื้อนี้
ก็ข้อยกำลังเอานี่ห้อยไว้เทิงกินนี่ แล้วทหารเพิ่นจากดอยกินนี่เนาะ
ได้หยังอะน่ะ ได้หยังอะคือเป็นไม้เป็นไม้อะ
จามพี่น้องเอ้ยเนาะ
จามบ่
ซื้อจามมา
โอ้
ซื้อจามมาแล้วฝากมาตอนทั้งน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ช่วงโอ้พี่น้องตะเวนเนาะ
ช่องหน้า
เข้ามาฮอดมาถึงเฮือนชานของ
เจ้าเด้อ
หึ เนาะ <laughs> ชอบอยู่นี่เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้า มาเพิ่นกะนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
นั่งชูสะล้ออยู่เนาะ
นั่งอยู่สร้อยอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย
เป็นตาแพงแท้
บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาซ้ำบัดนี้เนาะ
สบายด
สบายดีล่ะสบายดีเนาะ
ี
โอ้บ่ได้ซื้อขนมมาอีได้เนาะ ซื้อแต่เป็น
จามก็เข้า
จามได้ล่ะได้ไปกินกับข้าวเด้อ
โดย ขอบใจ
เออจามหัวใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ายังบ่เคย
เอาไว้นำเวลา มาเจ้า
โอ้หมาเจ้านี่ก็ดื้อเด้นี่เนาะเพิ่นอยากกิน
กินในหอยไว้มะเอาหอยแล้วหอยแล้ว
เขายังสูงเนาะ
ต้มผักแล้วอยู่เนาะ
ตัวพากันนั่งสุรุ่สะร้อยอยู่อันนี้เนาะ
ตื่นแต่นอน
กำลังตื่นแต่นอน โตพี่น้องผู้นี้บ่แม่เจ้าอีล่ะ แม่นบ่
บ่แม่
บ่
ฮะ
เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าบ่
โดย
โอ
แม่ไปต้ลาด
แม่เพิ่นไปตลาด
เชะ
พี่น้องเอ้ยเอาไว้ไม้ค่อยเปิดอยู่บ่
เบิดอยู่
แม่เพิ่นไปตลาดไปหยังตลาดอีล่ะ
ไปขายเครื่องหาเงินซื้อข้าว
อ๋อไปขายเครื่อง
โดย
หาเงินซื้อข้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หาเงินซื้อข้าวเพิ่นว่าพ่อเจ้าได้ใจอีล่ะ
พ่อไปอันนั้นให้อา เฮาก็บ่ฮู้แล้วบ่ได้บอก
ไป
ไปเฮ็ดเวียกเหรอ
เอ้าเรื่องอะไรบาดนี้
ดึงแล้ว ผู้ที่ว่าเมื่อกับน้องนุ่นผู้นั้นบ่ผู้นั้นบ่แต่ผู้นี้บ่ได้เมื่อบ่มื้อน่ะ
<laughs> มันทักทายซื้อกี่ดิเนาะ
ผู้นี้เมื่อน้ำเอื้อยน้ำเมื่อน้ำน้องนุ่น
บ่
มื้อนั้นน่ะมื้อน้องนุ่นผู้นี้เนาะ
นะ โดย
แม่นๆ
แล้วก็เจ้าบ่ได้เมื่อเนาะจ้ะเจ้าบ่ได้เมื่อบ่
โดย บ่ได้เมือ
เพิ่นบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่น้องสองคนกับเอื้อย
เคยเห็นว่าวอยู่บ่นี่
บ่
บ่เคยเห็น <laughs> ยังบ่เคยเห็นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะนำโทรศัพท์ก็ยังบ่เคยเห็นเนาะ
บ่เคย
ใช้เอื้อยเจ้าไปใช้ล่ะ
ไป โรงเรียนยังบ่ทันมา
ไปโรงเรียนบ่ยังบ่ได้มาประมาณจักโมงเพิ่นมาน่ะ
โดย ประมาณ4 โมงนี่แหละ
อ๋อประมาณ4โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ4โมงเพิ่นจังสิได้มาติล่ะ
โดย
ตอนนี้จักโมงแล้วจ้ะ 6 โมงครับบ่มี
4 โมงกว่าแล้วเนาะ
<laughs> 4 โมงกว่าบ่ว่าเพิ่น
แม่นจักหน่อยเพิ่นก็มา
พอดี4 โมงครึ่งเนาะตอนนี้เนาะ ปกติเพิ่นเลิกจักโมงอีล่ะ
ตอนเราเข้าโรงเรียนใหม่ๆแล้วอะอันนั้น4 โมงได้ มาแต่โรงเรียนเราเบิ่งโมง
4 โมงหรือว่าเพิ่นมีแนวไปขายไปหยังอยู่บ่ พากันเฮ็ดหยังจ้ะซุมื้อนี้อีล่ะ
บ่ ก็ หากิน
หาอยู่หากินไปเรื่อยเนาะ
โดย
เจ้าก็มาแต่โรงเรียนคือกันบ่
โดย
เจ้าคือเลิกไวแท้จ้ะ
อันนั้นรถเขาเจ้ารับส่งหั้นนะ
อ๋อแบบว่ามานำรถแบบว่ารับส่ง
โดย
เฮา
คันไป รับและรับ ช้าไปรับไว คัน
มาไว
มาและมาช้า
แบบว่าเพิ่นสิมีเวลาของเพิ่น
โดย
ฮอดเวลาแล้วเพิ่นสิไปรับเอาเลย
โดย
เฮาก็เลยได้มาไว
โดย
อ๋อบ่มาบ่อยากมาก็บ่ได้เนาะ
เฮาแหละย่างมา โดย
บ่อยากมาก็บ่ได้เพราะเพิ่นไปรับเลยเนาะแต่ว่ารถส่งนักเรียนน่ะนะเนาะเฮาเสียเป็นรายเดือนบ่ในนั้นน่ะ
เป็นเดือน
เป็นเดือนหนึ่งเท่าใดล่ะ
เดือนหนึ่ง70บ่เอิ้นเว้า
หนึ่ง 200,000
อ๋อ อ๋อเดือนหนึ่ง200,000
โดย
โอ้อันนั้นเฮือนไผซะน่ะ
อันนั้นเฮือนน่ะบ่าว
เงิน
โอ้
นั่นน่ะบ่
อ๋อเดือนหนึ่ง200,000ต่อเดือนเนาะ
โดย
โอ้โรงเรียนไกลบ่
น้องนุ่นหันเดือนหนึ่ง200,000ผู้นี้หันเฮียนอยู่ประถมเฮียนอยู่ป.4
เฮาก็ไกลอยู่
เอ่อ
ทางมาเด้โรงเรียน
ตั้งแต่พุ่นบ่แม่
โดย
โอ้อันแม่ชื่อว่าจั่งใดก่อนนี่
คือแม่ค้ำ
แม่คำ
โดย
ครั้งแรกได้พ้อกันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> มื้อนั้นน่ะเห็นทางน้องนุ่นเพิ่นเมื่อเข้าในบ้านลูกพุ่นนะมื้อนั้นแม่
โดย
เข้าไปในบ้านเพิ่นว่าไปถามหาบ่เตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาถามรถให้กระปื้อกระปะ ว่าคิดฮอดบ่เตียงทองว่าซั่น
โดย
เอ้าว่านี้
เพิ่นว่าเห็นรถคันใดมากก็คอยเห็นรถมาคันใดมากก็คอย้ว่าบ่เตียงมาว่าขึ้นฮอดบ่เตียง
โอ
มื้อนั้นแหละมีโอกาส
อืม
เออ
เด้มื้อน่ะไป
โดนปานใดแล้วเพิ่นบ่ได้มาหาตอนนั้นน่ะ
โอ้ตั้งแต่เหิงแล้วเป็นปี
เป็นปีเลย
อ๋
แหละแต่แล้ว
เป็นปีพุ
อ
เฮือน
โอ้
จังพอหรอกเนาะ
เป็นปีแหละ
พอเพิ่นจะกินฮอดแล้วเนาะ
จังพอเพิ่นจะกินฮอดพี่น้องเอ้ย
ว่า
<laughs> เป็นปีที่ล่ะ
คิดนำมันบุญคุณของเพิ่นนั่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ว่า
คิดเห็น เอ อคิดเห็นบุญคุณเนาะ
แม่น
อุ้ย <laughs> คิดเห็นบุญคุณก็เลย เมื่อผู้มือมีโอกาสได้เมื่อแหละก็เลย อยากเข้าไปเยี่ยมไปหาเพิ่นเนาะ
แม่น
โดยเรามีโอ้กาสไป
โอ
บ่มีหยังต้อน
งาน
อืม
หยังกะยา
คริสต์มาสเด้
อื
คะแนนบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นน่ะ
ม โอ้โดยโดย
จมจมน่ะจมน้ำแม่ใหญ่ก็จมจมน้ำแม่ก็จ
หนัง
<laughs>
มน่ะอยากเมื่อหาบ่เตียงบ่มีรถเมื่อ
เออ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเพิ่นสิมาจักโมงเด้น้องนุ่นเนาะสิได้พ้อเพิ่นจะบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
จังได๋ก็มาแล้ว
ประมาณ 5โมงแล้วเนาะ ประมาณ5โมงก็คือสิมาอยู่พี่น้องเอ้ยอันเฮือนเบิดหลังนี่แม่นเบิดเลยบ่นี่น่ะ
แม่นเบิด
โดย
อ๋อผู้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังบักใหญ่เลยเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อโตอันนี้เป็นทางผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้แม่นบ่นี่น่ะ
แม่นแม่ทั้ง
โดย
ผู้ใหญ่ทางไหนอีหล่ะอันนี้
แม่ไพฑูรย์
อ๋อแม่ไพฑูรย์บ่เฮ็ดให้นี่น่ะ โอ
แม่ไพฑูรย์
้
อ๋อเพิ่นเคยมาอยู่เด้บ่แสนเนาะ
ถือว่า แม่ไพฑูรย์มันเคยมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาทีหนึ่ง
เคยเห็นอยู่เนาะ
แม่ไพฑูรย์เพิ่นเฮ็ดให้
แต่แล้วเฮือนนี่เพิ่นมาทีหนึ่งเด้เพิ่นมาเยี่ยม
มันเคยมาเยี่ยมอีกบ่นี่น่ะ
โดยเพิ่น
โดย
มาทีหนึ่ง
บ่
อื
มาเยี่ยม
ม
มาเยี่ยมเทื่อหนึ่งแล้ว
เพิ่นว่า เดือน12ปีนี้เพิ่นสิมาอีกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิมาเยี่ยมเบิ่งว่า
ปีนี้เพิ่นมาเยี่ยมแล้วบ่ปีเบิ่งหนึ่งนี่
ยัง
มาเยี่ยมแต่ปีกาย
เอาเพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่ช่วงมื้อหนึ่งเพิ่นอาจสิแบบฟ้าวไปเวียกหลายหลายหม้องเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้แวะเข้ามาพี่น้องเอ้ย อ๋ออันนี้บ่เฮือนน้องนุ่นเนาะ
โดย
ถือว่าภายในนี่มีห้องมีหยังครบเบิดบ่อีหล่ะนี่
มีครบเบิด
โดย
เออเจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ
หมดแดง
มดแดง
มดแดง โอ้
<laughs> ชื่อหมดแดงเนาะ
ชื่อม่วนเด้เนาะ น้องหมดแดง
ชื่อหมดแรงพี่น้องเอ้ย
โดย
อายุจักปีแล้วเจ้า
8 ปีปลาย
8 ปีปลาย
เพิ่นเว้า
8 ปีปลายผู้นี้ได้เสีย
ฮันนา
ฮันนา
นะ
ผู้นั้นเด้
จิวหลิว
จิวดิว
โดย
<laughs> บ่ค่อยปากเนาะเพิ่นเนาะ
แม่นแต่เพิ่นเมื่อมื้อนั้นก็ยังบ่ปากเนาะ
แต่ว่าอยู่ดีนำกันก็เว้าอยู่เพิ่นก็เนาะ แม่นบ่ล่ะ
คือสิเหงาๆบ่ หากตื่นนอนบ่
ตื่นนอนเอาก็ตื่น
<laughs> ต้นไม้กอไม้กอตออยู่นี่ก็ปลูกเอาเองบ่แม่
ปลูกเองเบิดนะ
ใหญ่ไวเนาะบ่ได้เป็นโฮมนำบ่ได้ก็เนาะ
โดยจะ5 ปีเลยเด้ ก็ง่ายเขามาก็ปลูกโลด
อ๋อ
<coughs> โดย พอได้โฮมนำบ่ได้ก็เนาะโฮมดีนะอยู่นี่ก็เนาะ
ผม
พี่น้องเอ้ย อ๋อพ่อเจ้าไป ไปไสก็กินนี่น่ะ
ไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกบ่
โดย
อ๋อเตาถ่านเพิ่นก็แม่นบ่นี่ล่ะเพิ่นเผาถ่านพร้อมบ่
โดย โดย
โดย
พากันแบบหาเงินซื้อข้าวนำบ่ได้ก็เนาะ
โดย
หาเงินซื้อข้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดยบ่มีไร่บ่มีนา
บ่มีไร่มีนาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้อยู่บ้านเจ้าเอกบ่แม่อยู่บ้าน
บ้าน
เกิดเฮาเลยบ่อยู่นี่น่ะ
แม่
โดย
บ้านเกิดที่นี่
อ๋อแต่ก่อนนี่เฮือนแบบใดซะแต่ก่อนเฮือนของ
เฮือนไม้มันดอกแหละ
แต่ก่อนนี่เฮือนไม้
โดย
มันดอกมันผุบ่แล้วเนาะ
เงินไม้กำลังน้อยนึงดอก
บ่
ลังน้อย
ก็อยู่กับครอบครัวคือเก่าบ่แม่
ลังน้อยเป็นลูกหลายคน
โดย
บ่แม่หันอยู่ไหนลูกเอ้ย
เนาะ
แม่อยู่ไหนแหละพอดีอันแม่ละยากข้ามห้องข้ามหู
อ๋อ
แล้วแม่ละย่านล้มหาบน้ำหาบในบัดนี้
โอ
เฮือนแม่กำลังสามีแล้ว
้ ส่ำนี้บ่
ทำตูบเนี่ยโดย
น้ำตูมนี่
แม่ละมั่งเข้ามามั่งเข้ามาอยู่ทางในหั่นเด้
ก็เลย
เดี๋ยวยังบ่ทันได้แล้วยังตั้งเสาอยู่แต่ว่าโอ้ยว่าลูกเอ้ยสิเฮ็ดในไรเด้เงินคำก็บ่มี
โดย
สิเฮ็ดเงินเฮ็ดชานก็เงินก็บ่มีเนาะว่าจะได้เงินอยู่ก็บ่มีว่ายังตั้งเสาอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ เด็กทั้งข้างหันลูกสาวหาทั้งหัวลูกสาวหา
เฮือนของแม่นั่นบ่
โดย
อ้าวตอนนี้แม่บ่ได้อยู่นำเฮือนเพิ่นบ่จ๊ะ
เดี๋ยวนี้หันแม่ยังนอนอยู่น้ำพล
อ๋อนอนอยู่เฮือนอัน
แต่ว่า
ลูกนี่แหละว่าลูกแล้วเนาะ
ลูกสาว
ลูกสาวเนาะ
โดย แต่ว่าแล้วเฮือนแล้วชาติแม่ก็ย้ายออกไปอยู่เฮือนแม่พุ่นแล้ว
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ สิว่าง่ายบ่น้องนุ่นจากพ่อเพิ่นคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จักว่าสิได้ท่าก่อนบ่จักเนาะ
แม่น
อยากพ้อทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้เข้ามาแล้วนะ ประมาณค่ำเติบแล้วเนาะหลานเนาะมาเนาะ
โดย
พากันกินข้าวกับหยังซะมื้อนี้อีหล่ะ
ยังบ่ทันได้กิน
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
โดย
อ๋อเป็นจั่งใดคือบ่ทันได้กิน
หากะมาแต่โรงเรียน
ข้าวเที่ยงน่ะกินแล้ว
โดย
ข้าวแลงเนาะ
โดย
เรียนอยู่ห้องปใดเจ้า
ป.4
ป.4โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้อยส่ำนี้ก็ป .4 แล้ว
ถือว่าเรียนเนาะถือว่าเรียนตั้งแต่ส่ำนี้บ่จักบ่
<laughs>
ส่ำนี้เลยเนาะ
ส่ำนี้
จักปีกว่าส่ำนี้
ห้า
ห้าแล้วบ่
โดย
โอ้โฮเนาะลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮู้ฮู้แล้ว
<laughs> นั่งตะเมาะตะแมะอยู่นี่
ดื้อเนาะ
<laughs> โอ้ยเสียทีแต่ว่าบ่ได้ซื้อขนมมาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวว่าสิเอาเงินให้ไปซื้อกินเด้อขนมเด้อ
โดย
ว่า
โดย
<laughs>
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
รับซื้ออันจามอะไรมาให้เพิ่นกินกับข้าวตอนแลงพี่น้องเอ้ย บ่ได้เตรียมหยังมานะบ่ได้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิแวะแหล้วเนาะว่าเพิ่นเผย
ว่า แม่น
ตอนแรกว่าสิพากันกลับแล้วว่าพี่น้องเอ้ยก็เลยคิดพ้อว่าเอ้าซั่น
พากันกลับเนาะ พอดียัง ไปหาน้องนุ่นเลย
เดี๋ยวสิเข้ามาเบิ่งก่อนเรือนชานของทางน้องนุ่นเพิ่นก่อนว่า
แม่น
ถ้าว่ามีโอกาสวันหน้าวันไหนก็เฮาสิซื้อหั้นซื้อนี่มาต้อนเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นเข้ามาใหม่
มาเบิ่งก่อนเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาจัก
เข้ามาเบิ่งก่อน
ลูกมาทางไหน
เทื่อเด้ ฮะ
ลูกมาทางไหน
อันตอนมาน่ะบ่
ดู
มาแต่สวรรค์ตอนมาน่ะ
โอ
แต่ว่าบ้านน่ะอยู่บ้านเดียวกันกับบ่เตียง
้ โดยโดย
คนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นหมู่กันแหละกับบ่เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
เป็นหมู่คู่เดียวกัน
อ่า
พี่น้องเอ้ยก็เลยมื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลยแบบมา ถามทางน้องเพิ่นเพราะว่า ทางบ่แซนเองก็กำลังรู้จักกันมื้อที่ว่าเพิ่นเข้าไปหามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อที่ว่าสิพาน้องเพิ่นไปเฮือนบ่เตียงทองแหละแล้วก็ รู้จักกับน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้มาเยี่ยมมายามเบิ่ง <laughs> ก็ มาฮอดมาถึงแล้วก็ป๊าเฮือนชานเพิ่นก็ถือว่า หลังใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ พออยู่พอเซาแล้วบัดนี้เนาะเรื่อง เฮือนเรื่องชานนี่ถือว่าโอเคบัดนี้เนาะ
อืม
บ่มีปัญหาหยังบัดนี้ ยังแต่แบบเฮา
ห้องน้ำห้องหยังก็มีเบิดแล้วบ่
มีแล้ว
โดย
โอ้ครบไปเลย
มีครบหมดแล้วเนาะ
โดย
ยังแต่แบบ
ลูกเขาไปบ่งบะ
บ่เป็นหยังแม่เนาะ <laughs>
เขาไปกับเขา เป็นยัง
กว้างปานนี้ก็ถือว่าครบมุงกระเบื้องอีกเนาะนี่เนาะ
โดย
โดย
ก็ไปจอยเบิด
ซอยเข้ามาเบิดเลย
โดย
ทรงหยังเด้เนาะ
ส่งกุ๊บ
ทรงว่าธรรมดานั่นเฮาเด้เนาะว่าเพิ่นเนาะ
ธรรมดา มันบ่แม่น
ม่วนทรงบ่เลิศนะพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นบ่เลิศเป็นเรือนแบบ
แต่บ่ส่วนหลายแต่กี้บ้านเฮาก็เพิ่นก็มักเฮ็ดแบบนี้เด้
แม่น
แต่คราวช่วงบ่เตียงเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆก็
แบบว่าพ่อเพิ่นเป็นช่างเด้อ
โอ
อ๋อนี่เพิ่นเฮ็ด้เองบ่นี่
เพิ่นเฮ็ด
ออกแบบ
โดย
เองเพิ่น
เองเลย
อ๋อเฮ็ดเอาเอง
แม่น
จั่งพอแล้วซั้นเนาะ
พ่อเพิ่นเป็นช่าง เพิ่นเฮ็ดเองเบิด
โอ้
มีตั้งแต่
มีแต่เฮาซื้ออุปกรณ์มาเครื่องไม้เพิ่น
โดย
โดย
แบบว่ามีแต่ หาคนหาหยังมาย่อเสานี่ล่ะขึ้น
แล้วก็กายหันแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นบัดนี้น่ะ
ก็หันกับเพิ่นเฮ็ดเองเบิด
แม่นเบิดเลยเนาะ
โดย
โดย
โอ้ดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ มีเฮือนมีซานอยู่ก็การดิ้นรนไปคือเก่าพี่น้องเนาะอันไป ขายสิ่งขายของหรือว่าหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำคือเก่าเนาะ ให้นาตะกร้าก็บ่มีเลยหรือบ่ล่ะบ่มีจักให้เลยนี่บ่
บ่ บ่มี
ดินนี่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้บ่หรือว่าดินเฮาเอง
ดินพ่อเฒ่าแล้วอันนั้น ทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้
ดินบ่เท่า แต่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เป็นของเฮาเลยบัดนี้
โดย
โดย อันนั้นพี่น้องเอ้ยคือว่ากว้างเติบเลยเนาะปู่ จักเม็ดก่อนแม่
ก็บ่ฮู้คือกันเด้อบ่จื้อนะ
<laughs> หลายเม็ดเติบอยู่ได้เนาะ
หลายเม็ดเติบอยู่แต่พุ่นแหละ
อ่ะส่วนนี้ของเพิ่นต่างหากบ่
ฮะ
โดย
หรือว่ามันเดินมูลอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันแหละแล้วเพิ่นแยกเด้
เออ
เพิ่นแยกเลย
โอ้หน่อไม้เพิ่นนี่ อัน ช่วงยามฝนนี่คือสิออกหลายเนาะ
ออกลายอยู่ได้
จะก่อบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
อ๋อทางน้องก็
อ๋อโตโหพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกบ่ดิ
แล่นไปไสน่ะ
โอ้ยเนาะเรื่อยมาแล่นบึ้นๆไปอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้สบายดี โตเนาะมาใกล้ๆบ่าวก่อนเนาะ
โดยสบายดีเด้
โดย
อ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางน้องนุ่น
เพิ่นมาส่งฮอดไสนี่ล่ะ
เพิ่นส่งอยู่เทิงพู้นเดะ เรา
ย่างมาบ่บัดนี้
โดย
พี่น้องเอ้ย ทางน้องนุ่นเพิ่นมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาโตเนาะถือว่าพบพ้อกันเทื่อที่สองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมไม่ได้เนาะ ใส่ไมค์ก่อน เอา
ใส่แบบใดนี่
<laughs>
เฮ็ดแบบนี้ได้บ่
ใส่หนีบไว้ไปซี่ก็ได้นะ กำลังเลิกโรงเรียนเนาะ
โดย
เอาตอนนั้นนี่ใส่อีกก่อน กำลังเลิกโรงเรียนพี่น้องเอ้ยไปว่ามานำรถที่ว่าเพิ่นส่งนักเรียนน่ะบ่
โดย
อ๋อ ประมาณส่ำนี้ซุมื้อบ่เพิ่นมาส่งหรือว่าจั่งใด
ก็ประมาณ4 โมงครึ่ง บางมื้อก็5 โมง
อ๋อ บางมื้อก็
5 โมง
5 โมงเนาะ
โดย
อิงตามพี่น้องเอ้ยเพิ่นแล่นผ่านมาทางนี้บ่หรือว่าใดๆเพิ่นส่ง
โดย เพิ่นขาไปเพิ่นก็รับไปส่งอยู่พู้นขามาเพิ่นก็แล่นรับมาทางพี้
เออ
แล่นส่งมาทางพี้
โอ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จอดให้ในนี่ต่อหน้าทางจักเทื่อดอกเพิ่นไปจอดให้อยู่เทิงพู้น
้ จอดอยู่เทิงพุ่นเฮาก็ย่างมาบัดนี้น่ะ
โดย โดย
เออพี่น้องเพิ่นย่างมาเนาะ อันนี้น่ะแม่นเฮาจ่ายเพิ่นเป็นเดือนเนาะเป็นรายเดือนบ่
โดย โดย
เดือนหนึ่งเท่าใดของเจ้า
เดือน170,000
170,000บ่ได้อันนำเดียวกันบ่นี่น่ะบ่ได้จ่ายคนละ
บ่อันนี้น้องย่างไปเดะ
อ๋อ
มีแต่เราหาขึ้นรถรับส่ง
โอ้ รถจักรก็บ่ได้มีบ่อีหล่ะ
ก็บ่มีหั้นแหละแม่ก็ว่ายากนำรถแหน่เราก็ว่าอยากได้รถ เพราะว่าถ้ามีรถนี่เราก็มัก ค้าขายแบบนี้หั้นนะเรามักการค้าขาย
เออ
แม่ก็คือมื้อนี้แม่ก็ไปตลาดก็ได้จ้างรถไปหั้นนะ
อ๋อ
เราก็
รถจักรนี่ยังบ่ได้มีบ่อีหล่ะ
มีแต่รถพ่อรถส่วนตัวรถในครอบครัวหั้นนะ
อ๋อผู้หนึ่ง
เราก็พ่อก็ไปเฮ็ดเวียกหั้นนะช่วงนี้หั้น
ผู้หนึ่งเอาไปแล้วก็แล้วเนาะ
โดย
เออ
แม่ก็ไปค้าขายเราก็วันเสาร์อาทิตย์ก็อยากไปขายเครื่องนำแม่
อื
แต่ว่ามันบ่มีรถก็ยากนำรถแหน่ต้องได้จ้างรถไปหั้นนะ
ม อื มโดย ผู้หนึ่งเอาไปแล้วก็มันผู้หนึ่งบ่ได้อันแม่นได้ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
โดย
ต้องหาวิธีไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังบ่ทันได้มีรถ พี่น้องเอ้ยโอ้โธ่ เป็นจั่งใดอีหล่ามื้อนั้นหลังจากที่ว่าไล่ไปหาทางบ่เตียงเพิ่น
ก็ดีใจหั้นแหละได้เห็นหน้าเลาแหละ
<laughs> เออ
เพิ่นก็มาหาแล้ว
อ๋อเพิ่นมาหาแล้วบ่นี่น่ะ
โดย มาหาแล้วเทื่อหนึ่ง
อ๋อบ่เตียงเพิ่นมาหาเทื่อหนึ่งแล้วเนาะเพิ่นมาเยี่ยมแล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดย
เออโดยคือสิ ไหว้คิดฮอดเพิ่นแล้วแหละบัดนี้เนาะใครแน่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดย
<laughs> แต่ก่อนนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีโอกาสเพิ่นก็อยากเมือหาได้คือเว้าแหล้วเนาะ
โดย
บ่ว่าบ่ได้เพิ่นบ่ได้เข้ามาจนเป็นปีเนาะ
โดยเพิ่นมามื้อนั้นก็ค่ำแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้โทรบอกดอกบ่ได้มีหยังให้เพิ่นซ้ำมามื้อนั้นก็
เออ อืม อื มเอาเพิ่นเข้ามา รถเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้บอกก่อน
โดย
เออโดยเจ้าเรียนอยู่ห้องปใดก่อนจะว่ามื้อนั้นน่ะ
ม .2
อยู่ม.2แล้วเนาะ
โดย
ไปซุมื้อเนาะ
ก็ไปซุมื้อเดี๋ยวนี้ผัดเซ็งแล้วเดะเซ็งพักเรียน
มัน เริ่มเซ็งแล้วบ่
โดย
อ๋อเซ็งภาคเรียนเทื่อหนึ่งแล้วตอนนี้น่ะ
โดย
โอ
เริ่มเซ็งแล้ว
ขาด้ครูก็เก็บเงิน
เออเซ็งภาคเรียนนี่ครูเพิ่นก็เริ่มเก็บเงิน เพิ่นเก็บเงินหยังเนาะล่ะ
โดย เก็บเงินค่าเจี้ย
โอ้
แบบเรา อาจารย์เพิ่น เขียนหนังสือแล้วก็อัดเจี้ยหั้นนะ อัดหนังสือให้ใส่เจี้ยแบบกระดาษ
อืม
A4 หั้นนะ
อ๋อเพิ่นเก็บเงินซื้อกระดาษเนาะ
บ่แอบเด้อบักหล่าเด้อขึ้นมานั่งพี้ไว้
อ่า แหน่หำเหรอ เอื้อยมากินนี่โลดป๊าโธ่แล่นต้อนมาง่ายๆพี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นบ่มาหาเด้
แม่เจ้าเพิ่นไปขายเครื่องเนาะยังบ่ได้มา
โดย ยังทันได้มาเทื่อกะ
เพิ่นไปขายหยังนำเกาะนี่
เพิ่นก็หาขุดกระปูวานกะ
อ๋อ
วันอาทิตย์เด้ เฮาก็ไปหาขุดกระปูนำแม่วานนี้ไปหากินนำแม่แล้วก็ หาผักขี้ส้มดังคมหั้นแหละไปขายเพิ่นก็ซื้อ
โอ
หาบักมี่ไปขาย
้หาอยู่แถวใดเนาะอีหล่ะไป
ก็อยู่ทุ่งนาพู้นแหละ
อื
ลงทุ่งนา
ม โอ้แบบว่าไปหา ผักมาไว้ขายเนาะเตรียมไว้ขายคือวันเสาร์อาทิตย์เราก็ไปหาอยู่หากินไว้เนาะเตรียมไว้นะว่าแล้วก็เนาะ
โดย โดย เทื่อกะวันศุกร์แม่ก็ เฮาก็ ไปนำแม่แบบตอนแลงวันศุกร์หั้นนะก็บ่ได้ค่อยเรียนดอกเทื่อก็เรียนเทื่อก็บ่ได้เรียนตอนแลงวันศุกร์นะ
อื ม วันศุกร์เนาะวันศุกร์เพิ่นบ่ค่อยได้
เฮาก็ ไปหานำแม่แล้วก็มื้อวันเสาร์ก็แม่ก็ไปตลาดแบบนี้หั้นนะ
เออ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปหา
อ๋อโดยๆเอาสู้ๆไปเนาะล่ะเนาะเพราะว่าเราก็
วันจันทร์ก็ไป โดย
ถ้าเราบ่หาบัดนี้เราก็บ่มีเงินซื้อข้าวเนาะ
โดย
เพราะเราต้องได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
โดย
อืม
วานนี้ก็พ่อก็ไปซื้อข้าว5 โลว่าซื้อข้าว 5 โลก็กุ้มบ่สองมื้อเราได้ยินแม่เว้าหั้น
อ๋อ อื มเอาว่าหลายคนเติบเลยนี่เนาะ
หลายคนโดย
รวมทั้งหมดในครอบครัวเจ้ามีจักคนเกาะ
7 คน8 คนพู้นแหละ
แปด
อืม8คน
โดย
7-8คนเนาะ อืมรวมหมดครอบครัวพี่น้องเอ้ย มีอยู่8คนป๊าดโธ่ ต้องดิ้นรนไปว่าแล้วก็เนาะทางน้องเพิ่นก็จักอะไรเข้าโรงเรียนแหน่จักอะไร วันอาทิตย์วันเสาร์ก็แล่นไปหาอยู่หากินมาไว้ขายเนาะขายอยู่แถวใดเนาะอันนี้เนาะ
โดย ก็ขายอยู่ตลาดหลักแปดพู้นแหละ
อืมโอ้ไปฮอดพุ่นพู้
โดยไป
ป๊า
ขายผักก็ไปยามผักก็ เฮาก็ซื้อผักเพิ่นไปขายแบบนี้หั้นนะ
อืมพ่อเจ้านี่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
พ่อหาไปเฮ็ดเวียกก่อสร้าง
อ๋อเพิ่นเป็นช่างแล้วเพิ่นไป
โดยเฮ็ดเรือน
เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังเนาะ
โดย
เออ คันว่าแล้วก็คือว่ามีรถอีกจักคันหนึ่งนี่พอให้เจ้าได้ไปโรงร่ำโรงเรียนนี่ก็
โดย ไปโรงเรียนก็ได้แบบไปขายเครื่องก็ได้แบบไปนำแม่หั้นนะหาอยู่หากิน
เอ อ สมมุติว่ามีรถคันหนึ่งนี่ อันเจ้าขับไปเองเจ้าสิก็ได้บ่หรือว่าแนวใด
ได้
เออแบบว่าไปส่งน้องแล้วก็เจ้าก็ไปโรงเรียนเจ้าเลยซี้หั้นนะ
โดยได้
ได้เนาะ
โดย
เอาจักคนก็ไปโรงเรียนมีแต่สองนี่บ่
ก็มีแต่เรากับน้องหั้นแหละโดย
มีแต่เจ้ากับน้องผู้นี้เนาะ
โดยผู้นี้ก็ว่าแม่ว่าปีหน้าจั่งสิเอาเข้าว่าผู้นี้ก็อยากเข้าหั้นแหละ
อ๋อ
แบบแม่ว่าเห็นแม่ซื้อปึ้มให้เอื้อยก็เฮาอยากได้เฮาอยากได้ว่าแม่ว่าปีหน้าจั่งเข้าลูกเอ้ยว่า
<laughs> เออ
เฮาสิจ่งไว้ฮอดปีหน้าว่าเอื้อยสิใช้ของเฮาเบิดว่า
<laughs> โอ
อยากเข้า
้ แล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ทางน้องๆเพิ่นก็ ถึงบ่มีเพิ่นก็หาพี่น้องเนาะหาแบบ
โดย
บ่ได้อันจักอะไรอันไปเรียนแหน่จักอะไรไปหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่เนาะหลายอย่างหลายแนวอยู่ได้นี่เนาะ
โดย
โธ่พี่น้องเอาก็มีแต่สู้ๆไปเด้อล่ะเด้อเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเรือนเบิ่งชานเจ้านั่นแหละก็ถือว่า
โดย
อ๋อเห็นเรือนเห็นชานแล้วก็ หลังใหญ่พี่น้องเนาะเรือนเพิ่นก็อันนี้ก็เป็นทางแม่ไพฑูรย์เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
โดยแม่ไพฑูรย์เพิ่นเฮ็ดให้
อา โดยโดย
เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นสิมาเยี่ยมว่าหากยังบ่เห็นอยู่
อืม อ๋อ
คิดฮอดเพิ่นแหน่ หากเฮ็ดได้เพิ่นก็ไปหาบ่ได้ไปหาเพิ่นบ่ได้เพิ่นผัดอยู่ไกล
<laughs> อา แม่น
ก็ทั้งคิดฮอดก็คิดฮอด
อ๋อ
บัด
มีแต่แม่ไพฑูรย์เพิ่นช่วยเข้ามาเรื่องเรือนนี่เนาะ
โดย
อื
เพิ่นเฮ็ดให้เบิดแบบซื้อดินเจ้าน้ำก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้
ม แล้วเบิดเลยเนาะ
โดย
เออโดยโดย เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้มื้อนี้ก็บ่าวเข้ามาเยี่ยมเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
ว่าก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวเองก็ ซื้ออันปิ้งหยัง
จาม
ปิ้งจามพี่น้องเอ้ย <laughs> มาให้เพิ่นเนาะมีแต่สิ
โดย
อัน ปีใหม่นี้ไปทางใดบ่ปีใหม่นี่
ก็บ่ได้ไปไสแล้ว
<laughs> อยู่เรือนเนาะ
โดยก็
เออ
อยู่แต่เรือน
โดยปีแรกสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาเงินให้น้องเพิ่นพอได้ซื้อ
โดย
น้ำซื้อในกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทำเรียนเนาะ
อืมซื้อน้ำซื้อในกินก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นก็มีบ่หลายเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิเอาให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินพี่น้องเอ้ยอืม เอาเลยล่ะเด้อเนาะ
โดยขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
โดยโดย เอาอีล่ะ
บ่าวให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนไปหาบ่าว
<laughs>
ขอบใจเด้อ
นั่นเด้อ
เลยเออเอาอีหล่ะมาซื้อขนมกินเด้อเอาบ่ได้ซื้อขนมมาต้อนมื้อนี้หามา
ขอบใจ นบดีๆหั้น
<laughs> เออ
บ่พังความยังอยากได้
<laughs> เออ
มานั่งอยู่พี่ ไว้
โดย เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใบหยังหาเจ้าฮู้อยู่บ่ ใบหยัง
รู้อยู่บ่
ใบหยังครับ
<laughs>
ใบหยังฮะ ใบจักพันฮะ
<laughs> ฮู้ว่าเพิ่นบ่ตอบเนาะ
ตอบเนาะ
เออพี่น้องเอ้ยเอาโอเคแล้วน้องนุ่นเด้อ
โดย
บ่ก็มาเยี่ยมเบิ่งมื้อนี้เพราะว่าทางผ่านพอดีอะนะก็เลยอยากแวะมาเยี่ยมเบิ่งเนาะ เห็นหม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกน่ะคิดว่า อยู่ทางใดเด้เฮือนน้องนุ่นนี่ว่าไกลมาเรื่อยอยู่เนาะว่าเพิ่นแต่ว่าก็ยังบ่ได้เฮายังบ่ได้ถามจื่อแต่ว่าทางเข้าอัน
งานน้ำดื่ม
โรงงานน้ำดื่มเนาะเออก็เลย
มื้อนั้นก็ สาวบุญมาหาก็ยังว่าบ่จื้อว่าเคยเห็นแต่ในคลิปแต่บ่จื้อว่า
อ๋อ อ๋อ โดยโดยเอาว่าสิกลับป้าเด้อเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงมีโอกาสว่าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย อยู่ดีมีแฮงกันเด้อเดินทางปลอดภัย
โด ย โดยโดยอาสบายดีเด้อล่ะเด้อเนาะ
สบายดี
โดยโดย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะพวกเพื่อนชาติเพิ่นป้าดโตพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ต่อไป
คือว่าหลังใหญ่ที่ดีพี่น้องเอ้ย เนาะนี่พาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ก่อนเนาะ เพิ่นกับโอ้ยมีตรงมีเตาพี่น้องเอ้ยโอ้ โตเตาก็บ่ได้เตาน้อยได้พี่น้องเอ้ยเตาป๊ากใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> คันกลุ่มกลุ่มอยู่เนาะแบบโอ้ย เผาถ่านเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ตัวเฮือนเพิ่นกำลังใหญ่อย่างเตพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องนุ่นเพิ่นพี่น้องเข้ามาฮอดมาถึงเฮือนชานของเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ เข้ามาหาน้องเพิ่นก็ดีอกดีใจที่ว่ามาเห็นแล้วก็ เฮือนชานเพิ่นก็ หลังบ่ใหญ่บ่เตพอได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ยเนาะขาดแต่ความอยู่ความกินข้าวน้ำจำปาพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้ให้เพิ่นสู่ชนไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางน้องเพิ่นรักอีหลีก็เพิ่นอยากได้อันรถจักรว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ขี่ไปโรงเรียนกับน้องเพิ่นว่าแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยอันนี้เรายังขี่รถโรงเรียนไปอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปได้เลยพี่น้องเด้อลาพี่น้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ